ชนสนั่นแยกรถบรรทุกผลไม้ชนกลางลำรถเก๋งป้ายแดงเลี้ยวตัดหน้า ชนรถยนต์อีกสองคันชนร้านทุเรียนอีกหนึ่งร้าน สามีภรรยา พากันดื่มเหล้าตั้งแต่เช้าตกดึกกลับบ้านภรรยาลื่นล้มบาดเจ็บ เช้าอีกวันภรรยาเสียชีวิตตำรวจยังสงสัยสาเหตุการตายสามีอาจทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิตแยกรถบรรทุกผลไม้ชนกลางลำรถเก๋งป้ายแดงเลี้ยวตัดหน้า
จนสนั่นแยก
ชนรถยนต์อีกสองคันชนร้านทุเรียนอีกหนึ่งร้านเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยตำรวจโทเศรษฐวัฒน์ ชื่นมนชัยร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงได้รับแจ้ง มีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันหลายคันบริเวณสามแยกโพธิกิจถนนสุขุมวิทตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมประสาน เจ้าที่กู้ภัยเขตเขาสมิงเดินทางร่วมตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะโตโยต้าหมายเลขทะเบียนผอพึ่งททหาร ห้าเก้าสองศูนย์ อุดรธานีบรรทุกทุเรียนเงาะมาเต็มคันแซงหลุดออกจากตัวรถจอดอยู่บนเกาะกลางถนน ชนกับรถยนต์อีกสองคันคือรถยนต์เก๋ง เอ็ม จี หมายเลขทะเบียนกไก่พอพาน แปดหกศูนย์ จังหวัดจันทบุรีและรถยนต์กระบะ นขหนึ่งห้าแปดห้า ตราด ทั้งสองคันเสียหายเล็กน้อยและไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนอกจากนี้ในที่เกิดเหตุมีทุเรียนและเงาะตกกระจายเต็มพื้นที่เกิดเหตุส่วนคนขับส่วนคนขับรถบรรทุกผลไม้ ชื่อนายธวัชชัยมากดีอายุ สามสิบเอ็ด ปี ส่วนคนขับรถคันที่สี่เป็นรถเก๋งมาสด้าหมายเลขทะเบียน ขอไข่ เก้าสองสามเจ็ด ชลบุรีป้ายแดง ถูกรถบรรทุกผลไม้ชนด้านขวาเสียหายถลายพุ่งเข้าร้านขายทุเรียนข้างถนนได้รับความเสียหายคนขับชื่อนายนพสิน วิทาเวชอายุ สามสิบสาม ปีไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด สอบถามนายนพสินทราบว่าตนเองขับรถมาจาก ทางบ้านโพธิกิจเพื่อเดินทางไปอำเภอเขาสมิงเมื่อมาถึงสามแยกปรากฏว่าไม่มีไฟสัญญาณจราจรเนื่องจากไฟดับและระหว่างกำลังข้ามแยกไม่ทันระวังรถทางตรงก่อนถูกชนอย่างจัง ส่วนนายธวัชชัยกล่าวว่า กำลังนำทุเรียน หนึ่งจุดห้า ตันและเงาะอีก หนึ่งจุดห้า ตันไปส่งในพื้นที่เนินสูง ในจังหวัดจันทบุรีเมื่อถึงสามแยกไม่มีสัญญาณไฟตนเองก็ขับตามปกติปรากฏว่า รถเก๋งคู่กรณีขับมาตัดหน้าตนเองพยายามบีบแตรและเหยียบเบรกแล้วแต่ก็ไม่ทันพุ่งชนเก๋งเต็มแรงก่อนที่รถตนเองจะขึ้นเกาะกลางถนนพุ่งชนรถอีกสองคันที่จอดรอข้ามแยก ส่วนความเสียหายของผลไม้นั้นประมาณ หนึ่งแสน บาทเป็นอย่างน้อย ขณะที่นางปา ขณะที่นางปานจิต วงปัตตา ขณะที่นางปานจิตวงปัตตาเจ้าของร้านขายทุเรียนกล่าวว่า ก่อนเกิดเหตุ มีไฟไหม้สายสื่อสารบริเวณใกล้เคียงสามแยกจนให้ไฟฟ้าบริเวณนี้ดับรวมถึงสัญญาณไฟจราจรด้วยก่อนที่จะเกิดเหตุขึ้นซึ่งถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงที่สุดที่ตนเองเคยเจอมาตั้งแต่เปิดร้านขายทุเรียน ที่นี่มานานหลายปี สามีภรรยา พากันดื่มเหล้าตั้งแต่เช้าตกดึกกลับบ้านภรรยาลื่นล้มบาดเจ็บ เช้าอีกวันภรรยาเสียชีวิตตำรวจยังสงสัยสาเหตุการตายสามีอาจทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิต เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีร้อยตำรวจโทปรัชญา พินรันร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดนายประเสริฐเรืองเดชผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง และกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดร่วมตรวจสอบผู้เสียชีวิตในบ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับสี่ ซอยเทศบาลห้าหมู่หนึ่งตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ในที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว บนเตียงนอนพบ นางสาวอัมพรคำแดงอายุ สี่สิบสี่ ปีมีบาดแผลที่ปากและคางจากนั้นร้อยตำรวจโทปรัชญาได้ถ่ายภาพและบันทึกเหตุการณ์พร้อมสอบปากคำนายอุดม สุขธรรมาอายุ ห้าสิบสี่ ปีสามีนางสาวอัมพรขณะที่กำลังทำการสอบสวนปากคำอยู่นั้นญาติพี่น้องและเพื่อนที่ทราบข่าวต่างเดินทางมาดูศพนางอัมพรยังคงทำใจไม่ได้ร้องไห้ด้วยความเสียใจ หลังจากที่ร้อยตำรวจโทปรัชญาสอบปากคำนายอุดมทราบว่านายอุดมและนางสาวอัมพรพากันไปดื่มสุราตั้งแต่วันนี้ที่บ้านท่าหาดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดและเมื่อกลับบ้านนางสาวอัมพรเดินล้มจนบาดเจ็บทั้งคู่ก็นอนที่เตียงตามปกติจนเช้าวันนี้นายอุดมแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วซึ่งเรื่องนี้ยังไม่ปักใจเชื่อนายอุดมและสงสัยว่านายอุดมอาจจะทำร้ายภรรยาด้วยการใช้ ไม้ราวบันไดหรือหรือไม่ โดยจะทำการสอบปากคำนายอุดมอย่างละเอียดอีกครั้ง พร้อมส่งราวไม้ไปตรวจสอบหาหาคราบเลือดต่อไป ขณะที่นายอุดมกล่าวว่าเมื่อวานนี้ตนเองและภรรยาเดินทางไปดื่มสุราตั้งแต่เช้าที่บ้านท่าหาดตำบลแสนตุ้ง และเมื่อกลับมาถึงบ้านในช่วงกลางคืน ทั้งตนและภรรยาเดินล้ม จนกระทั่งได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะพากันขึ้นไปนอนตามปกติ ส่วนการทำร้ายร่างกายภรรยานั้นตนเองไม่ได้ทำ
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดกำหนดจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในพื้นที่ตำบลบางปิด นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่า จังหวัดตราดจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวด้วยด้วยการนำหน่วยบริการภาครัฐออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกล เป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมรวมทั้งเป็นการรับทราบความต้องการของประชาชนในพื้นที่ต่างๆ เดือนละหนึ่งครั้ง ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดตราดกำหนดจัดหน่วยออกให้บริการประชาชนในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปที่ศาลาการประเรียนวัดบางปิดบน หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบางปิด อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด โดยส่วนราชการต่างๆ ในระดับจังหวัด และลงพื้นที่แก้ไขปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนต่างๆ ให้กับประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับการจัดโครงการดังกล่าวมีหน่วยงานให้บริการหลากหลาย ออกบริการประชาชน อาทิออกหน่วยแพทย์พอสว ตรวจสุขภาพรักษาโรค งานด้านส่งเสริมการเกษตรงานด้านสังคมสงเคราะห์ เป็นต้น จังหวัดตราดจึงขอเชิญชวนประชาชนในตำบลบางปิดและพื้นที่ใกล้เคียงเข้ารับบริการโครงการดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน คุมเข้มเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ชายแดนไทยกัมพูชา ภายหลังประกาศสบคคุมการแพร่ระบาดครั้งใหม่ อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดตั้งแต่เปิดด่านในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บรรยากาศเงียบเหงาไม่คึกคักเนื่องจากทั้งสองจังหวัดมีมาตรการคุมเข้มในเรื่องการเข้าออกของประชาชนทั้งสองประเทศโดยห้ามการเดินทางเข้าออกของประชาชนทั้งสองประเทศยกเว้นการขนส่งสินค้าไปมาระหว่างสองจังหวัดโดยที่อนุญาตให้คนขับรถยนต์เพียงหนึ่งคนเดินทางเข้าไปเท่านั้นและเมื่อเดินทางเข้าไปจะต้องเดินทางกลับมาภายในเจ็ดชั่วโมงเนื่องจากต้องการควบคุมเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กมีด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หกจังหวัดชลบุรีมาตั้งจุดสกัดอยู่ซึ่งผู้ที่เดินทางเข้าออกจะต้องได้รับการตรวจและลงชื่อไว้เพื่อป้องกันและควบคุมหากพบว่ามีความเสี่ยงก็จะไม่ให้เดินทางเข้าออก นายแชล่มอิ่มไรหัวหน้าด่านเปิดเผยว่ารถยนต์ที่เข้าออกไปส่งสินค้าในพื้นที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาในแต่ละวันจะมีประมาณเจ็ดสิบคันโดยแต่ละคันจะเดินทางเข้าไปผู้ขับรถยนต์จะต้องผ่านการตรวจความเสี่ยงและลงทะเบียนเข้าออกไปว่าเข้าไปในช่วงเวลาใดและต้องกลับมาภายในเจ็ดชั่วโมงซึ่งขณะนี้ทางฝั่งกัมพูชาได้ประสานในเรื่องสถานที่ที่จะไปส่งสินค้าให้สามารถไปได้เพียงสี่สถานที่คือบริเวณโรงแรมเกาะกงอินเตอร์เนชั่นแนลบริเวณตลาดเจียมเยี่ยม บริเวณนิคมอุตสาหกรรม จังหวัดเกาะกง และ ตลาดปากคลองในพื้นที่อำเภอมณฑลเสมาจังหวัดเกาะกงโดยไม่ให้ข้ามสะพานไปยังตัวเมืองเสาธงจังหวัดเกาะกงเนื่องจาก กัมพูชาคุมเข้มไม่ให้คนไทยเดินทางเข้าไปรวมทั้งไม่ให้ ขับรถบรรทุก ลงจากรถยนต์ส่วนสินค้าจะมีคนงานมาขนลงทั้งหมดจากนั้นให้เดินทางกลับทันที คนขับรถยนต์ส่งของสองรายที่เดินทางไปส่งในพื้นที่กำหนดใน ให้นายสัตยาคำสัตย์เปิดเผยว่า ทุกวันที่เข้าไปส่งของทางเจ้าที่ของจังหวัดเกาะกงจะห้ามไม่ให้ลงจากรถและต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและระบุให้เดินทางกลับหลังจากส่งสินค้าเสร็จ ขณะที่บรรยากาศที่ตลาดหาดเล็กเงียบเหงาไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามารวมทั้งชาวกัมพูชาก็ไม่เดินทางเข้ามา เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวตราดเผยช่วงสงกรานต์นักท่องเที่ยวมาตราดเกินแสนคนทำรายได้กว่าพันล้านบาทยอมรับมาตรการจังหวัดตราดให้นักท่องเที่ยวตรวจโควิดก่อนทำการท่องเที่ยวแย่นักท่องเที่ยวยกเลิกเลื่อนการเดินทาง อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดภายหลังเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวันหยุดยาวถึง สิบ วัน ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมา ท่องเที่ยวในจังหวัดตราด โดยเฉพาะ สาม เกาะสำคัญในจังหวัดตราดคือเกาะช้างเกาะกูดและเกาะหมากจำนวนมากนั้น นายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการรักษาการเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตราดเปิดเผยว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวันหยุดยาวถึง หกถึงเจ็ด วัน และหากวันหยุดต่อเนื่องไปถึงช่วงสุดสัปดาห์ ก็จะมีวันหยุดยาวถึง สิบ วัน ทำให้แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดตราดเป็นเป้าหมายของการเดินทางมาท่องเที่ยว โดยมีปัจจัยทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และไม่มีการควบคุมการเดินทางเหมือนจังหวัดอื่นๆ รวมทั้งใกล้จากกรุงเทพ สามารถนำรถส่วนตัวมาได้แทนรถยนต์สาธารณะที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัส ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาจังหวัดตราดมาก หนึ่งถึง หนึ่งจุดสาม คนเป็นอย่างน้อย ซึ่งส่งผลดีต่อรายได้จากการท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้จ่ายในพื้นที่จังหวัดตราดประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนับว่าสูงมาก และส่งผลดีต่อผู้ประกอบการท่องเที่ยว และธุรกิจต่อเนื่องที่กำลังต้องการรายได้เพื่อฟื้นฟูรายได้ แต่ต้องยอมรับความเสี่ยงจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา หากพบว่ามีโควิด สิบเก้า อาจจะต้องแก้ไขปัญหาในการควบคุมเชื้อ ซึ่งเรื่องนี้ไม่น่าจะกระทบเท่าไหร่ เพราะทัศนคติของนักท่องเที่ยวเปลี่ยนไป และพร้อมอยู่กับเชื้อโดยการป้องกันตัวเอง ส่วนสิ่งที่ได้รับกระทบโดยตรงขณะนี้คือ การที่จังหวัดตราดออกคำสั่งให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดตราดต้องนำใบตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า มาแสดงก่อนการเดินทางเข้าตราดก่อน สาม วัน ซึ่งเป็นประเด็น ที่หนักเพราะคงไม่มีนักท่องเที่ยวลงทุนทำเช่นนี้ อย่างไรก็ตามพร้อมผู้ประกอบการพร้อมยอมรับและรออีก สิบสี่ วัน เพื่อช่วยรัฐบาลและจังหวัดในการควบคุมโรค และรอวันที่ไม่มีเชื้อจากนั้นค่อยดำเนินเนินธุรกิจต่อไป ทั้งนี้ที่ผ่านมาต้องขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดตราดที่ยังให้โอกาสผู้ประกอบการท่องเที่ยว แม้จะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ด้านนางสาววนารัตน์ โชติวรรณ เจ้าของโรงแรมตราดซิตี้และกรรมการสมาคม ธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตราดเปิดเผยว่ายอมรับว่าธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตราดได้รับผลดีจากช่วงวันหยุดสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างมาก เพราะโรงแรมในเมืองตราดมีนักท่องเที่ยวเข้าพักเต็ม แต่เมื่อมีการประกาศของจังหวัดตราดให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยง ต้องแสดงใบตรวจเชื้อโควิดนั้น ทำให้โรงแรมและรีสอร์ทได้รับผลกระทบมาก เพราะวันนี้ที่ตราดซิตี้มีนักท่องเที่ยวพักแค่ ห้องเดียว